หลังจากที่ปล่อยหมานะครับ อันนี้ห้องพิเศษนะครับของ ของน้องฝ้ายนะครับ ของน้องฝ้ายดูน้องฝ้ายเฮ็ดหยังอยู่ ฝ้าย อืม อืม น้องฝ้ายเจ้าจั่งใด จั่งใด นี่คือน้องฝ้ายครับห้องน้องฝ้ายห้องส่วนตัวเขา มึงดูห้องน้องฝ้ายมีหยังแหน่ กินนะครับเวลาบ่มีเจ้าบ่มีคนอยู่มันบ่กิน นี่ รกห้องน้องฝ้ายนี่รก น้องฝ้ายเล่นกีตาร์เล่นคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดยังแต่ขาครับ หือ อิหยังเกาะ ออกไปข้างนอก อ่ะไปข้างนอกให้ไป ไปมา เขาบอกให้เอาออกไปข้างนอกว่าซั่นไปเอามามา มามา โอ้ยกูจะเป็นทาสรับใช้สูเขาเนาะ แมวก็แมวลูกหรอกครับ แมวลูกแมวลูก อ่ะนี่ อันนี้เครื่องออกกำลังกาย พูนถาดหนึ่งนะครับ ทั้งๆที่นอนเฝ้าเบิดคืนบ่กินนะครับ ให้อยู่ให้เฝ้าเบิดคืนบ่กินไปแล่นไปหยังอีก นั่น บอกให้มาเอาอีก เอาหยัง เอาหยัง เอาน้ำอ๋อน้ำไปไป อืม กูจะแม่นเป็นลูกน้องมึงกันเนาะ ไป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  แมวกับแมวลูกนะครับมามา เร็ว แมวลูกนะครับเนี่ยแมวลูกสาว เขาอยากหยังซั่นเด้ โอ้ มามามา มามามา นับของเลย นับของแล้วครับมา แมวแมว นี่ เอามือ หัวหมด หืม
กลับมาผิดแล้ววะ
หืม แค่นี้ครับหัวหาอะไรมัน กิน สแต็ก เอาโฆษณาหัวอาหารแมวพร้อมนะ เอาไว้เนี่ยให้ไว้กินเบิดมื้อเบิดคืนบ่กิน บ่เข้าใจคือกัน กิน แซ่บบ่ ยังเป็นหยังอีกปิดห้องแล้ว มามามาพี่มา ไปมา เร็ว มาพี่มา ไป เอายา
หืม
ข่อยกำลังนี่อยู่ดีๆเจ้าก็มากวนหน้าด่างข่อยเนาะโอ้ยมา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  เขาก็สิแล่นนำคุณนายนะครับ กินกิน เดี๋ยวจะทำความสะอาดตาให้อีกจักหน่อยนี่ กินกิน ปานแมวท้องนะมึง เดี๋ยวมึง หามาเสียตามัน จับไว้ครับบ่ปล่อย บ่ปล่อย บอกว่าบ่ปล่อย
เอ้ย
เออเออเออไปไปไปอย่าดิ้นสิอย่าดิ้นสิ
นั่งอยู่กับมากัดตาม
ให้ถอดสดด้วยน้อง
โอ้
มามามาบ่เห็นดอก
เปล่าเว้ยค่ะปานนั้นน่ะ
เอามา เฮ็ดอยู่ไกลก็ได้
มาเทศไทยแล้ว
บ่ถือกมันมาแค่นี้
มาเสียงดอก ออกเนาะ
มามาเสร็จเองก็ได้ บ่ได้เด้ผู้เดียว
ขาหนีบไว้ ยาเคยเห็นอยู่
เดี๋ยว เราน่ะ ขี้ตาเต็มเลย โอ้ยมันเป็นอิหยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ฝ่าย ต้องทำความสะอาดก่อนนะ ถึงจะไปต่อได้
บ่ต้องปล่อยเด้อ เดี๋ยวเอาน้ำยาให้อีก
เดี๋ยวดูสิดูสินะครับ ตามันเป็นเลือดนะครับ น้ำตาเป็นเลือด เขาจะว่าอย่างนี้ให้เขาเก็บ ดูสิดูสิดูสิเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ดูสิตื่นเช้ามามีหน้าที่อะไร กินแล้วก็นอน
ประกบกันเด้ออันนี้น้ำยาตาเนี่ย ว่าหันน้ำ
ว่าเราจะทำได้ไหมเนี่ยมือเดียวเนี่ย
เอาค้างงับไว้เลย
เอาขาหนีบไว้ มุมกล้องเราได้ไหมเห็นขาขาวไหม <laughs> ดูที่เขาไม่อยากให้ สัมผัสเขาเลย เป็นยาออฟซ่านะครับ ออฟซ่ายาล้างตา มนุษย์นี่แหละ ยาล้างตาคนนะครับ เขาเขาเสร็จเองมันก็ ตีนสกปรกมันก็มันเขาเก็บ เขาเก็บตานะครับโอ้ย คุณหญิงเอามาอีกเดี๋ยวบ่เนี่ย หลังจาก อ้าวปล่อยได้แล้วไปไหนดูสิเขาจะไปไหน ดูสิปล่อยแล้วไปกินอาหารไหม กินอาหารไหม ป้าจะกินอาหารไหม เขาเป็นแมวที่กลัวนะ ย่านเก่งนะครับแมวตัวนี้ย่านเก่ง เอากินกินกินนี่ ไปไปไปละมาสิไปยัง มามา เขาบ่ได้ดอกห้องมึง ครับอันนี้คือ ตื่นเช้ามามีหน้าที่อยู่สองอย่างครับ ปล่อยหมาให้อาหารแมวและ ล้างตาให้ น้องฟ้าย เข้าห้องเตะ เสียเข้าห้องเตะ ครับ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้าน นะเป็น ชีวิตประจำวันนะครับทุกเช้านะครับที่ต้องเฮ็ด ก่อนสินอนเว้น หรือไปธุระไปอย่างอื่นไปหาเก็บเห็ดเก็บหยังว่าสิไปเก็บเห็ดมื้อนี้จักสิ สิออกอยู่ดอกครับมื้อนี้บ่อยู่บ่ไปบ่ได้ดอก คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ